ข่าวนี้ส่งมาจากพัทยานะคะ เจ้าของร้านสักโร่แจ้งความหนุ่มเมาโวยวายหน้าร้านแถมบุกด่าและขู่ทำร้าย กลางดึกคืนวานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุบุคคลสร้างความเดือดร้อนรำคาญ บริเวณปากซอย 8 ถนนพัทยาสาย 2 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุนะคะ พบชายอายุประมาณ 35-40 ปี อยู่ในอาการคล้ายคนเมา พูดจาวกวนฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น แต่ไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลค่ะ โดยชายคนนี้อ้างทั้งน้ำตานะคะ ว่าที่โวยวายเนี่ยเพราะเครียดหนัก เนื่องจากภรรยาเนี่ยหนีไปนานแล้ว จึงเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วนำขวดเบียร์ฟาดหัวตัวเอง จากการสอบถามนางสุนิสาเคนวงศ์อายุ 33 ปี เธอเป็นเจ้าของร้านสักนะคะ เธอเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยแฟนของเธอกำลังสักให้ลูกค้าอยู่ จู่ๆชายรายนี้เนี่ยเดินมาโวยวายอยู่หน้าร้านค่ะ แฟนก็เลยโทรแจ้งให้เธอเนี่ยรีบติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากโทรแจ้งไม่นาน ชายคนเดิมเนี่ยนะคะ กลับเดินบุกเข้ามาในร้าน พร้อมต่อว่าแฟนของเธอค่ะ แล้วก็ยังถือมีดเข้ามาข่มขู่ด้วยนะคะทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวชายคนดังกล่าว ไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจนะคะ ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เรื่องอะไร
เราเครียดเรื่องอะไรครับ
เฮียเมียผมป่วยหนีไปไหนก็ไม่รู้ ป่วยตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 8เนี่ย ต้องสร้างชีวิตอะไรวะ
อ๋อเขาเครียด
พี่ผมขอโทษ ผมไม่หาเรื่องใครหรอกแต่ผมอยากเมาอย่างนี้แค่ที่
เนี่ยอันตรายทางตรงทางเท้าเนี่ย ตอนนี้ช่วง high season นักท่องเที่ยวเลยนะระวัง
ผมเข้าใจ
คุณ
นี่
ไม่เข้าใจอ่ะถึงเป็นอย่างนี้
แล้วร้านใครอะพี่
ร้านเขาอะไร
ให้เดินไปนี่
เขาเป็นเจ้าของร้าน
ผมอยากไปนั่งอาหารนะแต่บางทีผมไม่พร้อมผมอยากปล่อยอารมณ์ที่อื่นด้วยตามไปแต่นี่ที่ของผม
ไม่เอาเขาดูกัญชาแล้วนี่ไง
ไม่เรามานั่งเรามาเที่ยวด่าโวยวายเงี้ยคนอื่นเขาตกใจเขากลัว เราก็รู้แหละ
ธรรมดาพี่ถามไหมเราว่าผมอะอึดอัดอะไร
ไม่ใช่ฟังก่อนดิเราก็รู้แหละเขาก็รู้แหละว่าเราเครียดแต่ว่าเขาก็กลัวเข้าใจป่ะล่ะคนธรรมดา
อันนี้เก้าอี้ใครอะ เขาผมเลย
ไปนั่งมาทางเท้า
เขากลัวเรา
ธรรมดาพี่
ไม่ได้
พี่ก็เข้าไปโวยวายร้านนวด
ท่องเที่ยวผมเข้าใจหมดแหละ
นี่เรียกให้คนมาเก็บ
ผมเครียด
สั่งไปเรียกลูกน้องมาเนี่ย
ผมขายของคนลูกค้าแม่งรู้จักผมทุกอย่าง
เรียกไปเรียกน้องเรามาเก็บ
วันนี้ผมเมียผมทิ้งผมเครียดผมบอกพี่พี่ก็บอกว่าผมเครียด
ไปเรียกลูกน้องเราเอาไปฝากมาด้วยไป
นี่สิ้นปีเขามา
แล้ว
เรียกลูกน้องมาเก็บอันตรายเนาะ
เที่ยวกันผมรู้หมดอ่ะ
เลือดมาจากไหนอะพี่เลือดอะ
เรื่องที่มือเป็นอย่างไรพี่
ผมเอาตีขวดตีหัวผมเรื่องอะไร
เดี๋ยวให้ลูกน้อง
อ้าว
อันนี้เจ้าที่ตำรวจทำไงนะเอาไป
นี่คือผมรู้ความจริงนะ
ไหม
ผมเครียดผมเอาขวดตีหัวมือบาดผมก็ตัวผม
เอาไปใช่ไหม
ไปเราไปโรงพักกัน
ได้ครับพี่ผม
โอเคค่ะ พอดีเหตุการณ์คือแฟนหนูสักอยู่ข้างใน เริ่มแรกเลยนะคะ แฟนหนูสักอยู่ข้างในตอนแรกค่ะเขาโวยวายอยู่นอกร้านเขายังไม่ได้เข้าไปข้างใน ทีนี้เขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปโวยวายเข้าไปโวยวายข้างใน แฟนก็เลยโทรบอกหนูว่าให้หนูโทรแจ้งตำรวจ ทีนี้ก็หนูก็เลยโทรแจ้งพอโทรแจ้งไปทีนี้รอบสองเขาถือมีดมา เขาถือมีดมา แฟนก็เลยบอกว่าให้หนูโทรไปแจ้งเขาสายตรวจมาแล้วค่ะ ก็หนูก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วสายตรวจมาแล้ว
แล้วเขามีใช้มีดยาวไหมพี่
ก็มีมีดนะคะอยู่ตรงนั้นน่ะหนูไม่รู้ว่าสั้นหรือยัง
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรีผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดชลบุรี ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน